ข้าพเจ้ามิได้ชื่นชอบรสชาติสุรา หากแต่ชื่นชมบรรยากาศในการร่ำสุรา วาทะผ่านศตวรรษจากนวนิยายจีนเรื่องฤทธิ์มีดสั้น สำนวนสุราโดยท่านโกเล้งที่หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้าง เหล้าหรือเหล้า แม้แค่คำพ้องเสียง แต่ทุกวงเล่าย่อมมีเรื่องเล่าเป็นกับแกล้มอยู่ไม่มากก็น้อย เช่นกันเหล้าวงนี้ขานขยายนามต่างๆของน้ำเมาและเรื่องเล่าขาน ว่ากันว่าไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยรับฟังเรื่องราวประทับใจ ยกเว้นผู้ไม่เปิดใจ แม้เล่าจะไม่สามารถเปิดใจท่านได้ แต่อาจได้ซึมซับซาบซึ้งไปกับเรื่องเล่า และยังว่ากันอีกว่า ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่เจ็บปวด ยกเว้นฝุ่นผงและเล็บยาว ข้าพเจ้าตัดเล็บหลายรอบเหลือเกินกว่าจะหมักบ่มรสเหล้าเคล้ารสรักจนกลมกล่อมพอจะส่งต่ออรรถรส หวังเพียงให้ท่านผู้อ่านได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศในการร่ำนิยาย